เศษสองร้อยสามสิบสามส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มันผิดหรือไงถ้าใจอยากจะพบรักในดันเจี้ยน แฟมิเลีย ครอนิเคิล เอพิโซด เฟรย่า แรงเอ เฟรย่าที่เกิดความกระสันต้องการออกตามหาโอทู จึงออกจากเมืองโอราริโอเข้าสู่ท้องทะเลทราย ได้พบกับอาลีเจ้าหญิงของอาณาจักรทะเลทรายที่โดนตามล่า เฟรย่าที่หลงไหลในจิตวิญญาณที่งดงามของเด็กหญิงที่ไม่ต้องการให้แปดเปื้อนจึงได้ชี้นำเธอ พร้อมทั้งเรื่องราวของแปด นักผจญภัยที่เก่งกาจที่สุดของเฟรย่าแฟมิเลียที่แต่ละคนมีความเป็นมาเช่นไร ในเล่มนี้เป็นเรื่องราวของเฟรย่าที่ออกตามหาคนรักที่จะเป็นคู่ครองของเธอกับเรื่องราวของเด็กสาวที่สูญเสียอาณาจักรไป ก่อนที่จะต่อด้วยเรื่องสั้นที่เล่าถึงนักผจญภัยที่เก่งกาจที่สุดของเฟรย่าแฟมิเลียที่จะเล่าถึงแต่ละคนมีสาเหตุเช่นไรที่ยอมรับใช้ยังเทพธิดาผู้งดงาม ถือว่าเป็นภาคเสริมอีกภาคที่มีความสนุกสนานและชวนติดตามที่จะทำให้เราเข้าใจถึงตัวละครต่างๆที่ไม่ได้กล่าวละเอียดนักในเล่มหลักจึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อ่านสนุกและน่าสนใจครับ สำหรับคนที่ชอบเรื่องนี้ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป เฟรย่า เทพธิดาแห่งความงามและความรักที่เกิดความกระสันจึงแอบหนีผู้ติดตามออกไปตามหาโอทู คู่ครอง เข้าไปในท้องทะเลทราย เฟรย่าที่ได้ใช้ถึงผลประโยชน์และความงดงามของเธอทำให้พ่อค้าบ๊อบแมนหลงไหลในการนั่งเรือเวทมนต์ที่แล่นบนทะเลทรายของบ๊อบแมนราวกับราชินี แม้จะโดนยังพวกออตตา นักผจญภัยเลเวลเจ็ดมนุษย์หมูป่า และนักผจญภัยระดับหนึ่งของเฟรย่าแฟมิเลียอีกเจ็ดคนตามมาก็ไม่สนใจเธอยังคงมุ่งหน้าต่อไปยังเมืองแห่งพ่อค้าริออสเฟรย่าที่เดินเที่ยวเล่นในเมืองไปจนถึงตลาดค้าทาส ได้เห็นถึงจิตวิญญาณที่น่าสนใจของเด็กสาวคนหนึ่งที่สวยงามแต่กำลังปนเปื้อนจึงไม่สบอารมณ์และไม่ชอบถึงจิตวิญญาณที่หม่นหมองไม่งดงามของเหล่าทาสที่ถูกจับมาขายเพราะอาณาจักรชาซาร์โดนโจมตีแตก จึงสั่งให้บ็อกแมนซื้อทาสในเมืองและปลดปล่อยทุกคนเป็นอิสระ ทำให้เหล่าทาสมากมายต่างซาบซึ้งในบุญคุณและหลงไหลในความงดงามของเฟรย่า แต่คนที่เฟรย่าต้องการจริงๆกลับเป็นเพียงเด็กสาวคนหนึ่งที่เป็นทาส ที่ไม่ยอมแสดงความรู้สึกอะไรต่อเบื้องหน้าเทพธิดาที่ชื่ออาลีเท่านั้น เฟรย่าที่เรียกอาลีเข้าพบได้พูดคุยและเปิดโปงว่ามีแต่ชนชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์เท่านั้นที่รู้วิธีรับมือต่อเทพธิดา จึงเดาได้ว่า อาลีน่าจะคือเจ้าชายอารัมของอาณาจักรชาซาที่ล่มสลาย โดยเธอที่เป็นเด็กสาวโดนเลี้ยงดูมาในฐานะเจ้าชาย เพราะเป็นบุตรคนเดียวของอดีตพระราชา พอเมืองหลวงโดนโจมตีแตกจึงได้ปลอมตัวเป็นทาสเพื่อหลบหนีการตามล่า อาลีได้ขอบคุณเฟรย่าและเลือกที่จะออกเดินทางไปยังป้อมที่ทหารของเธอรออยู่ และด้วยความไม่ชอบใจที่เฟรย่าใช้เสน่ห์ของเธอทำให้บ็อกแมนยอมทำตามทั้งการซื้อทาสและคฤหาสน์ให้และทำให้พวกทาสหลงไหล พร้อมทั้งอาลีเองก็รู้สึกถึงความงดงามของเฟรย่าที่จะทำให้เธอหลงไหล เมื่อพบยังอันเลน นักผจญภัยเลเวล หก แคทพีเพิล ที่รับหน้าที่คุ้มกันเฟรย่าจึงต่อว่าเฟรย่าที่ใช้เสน่ห์ของเทพล่อลวงให้คนยอมทำตาม ทำเอาอันเลนที่ได้ยินถึงกับคิดจะสังหารอาลี แต่ออตต้าและคนอื่นๆกลับมาขวางไว้ แม้จะไม่พอใจที่อาลีดูถูกเฟรย่าก็ตาม วันต่อมาอาลีจึงออกเดินทางเพื่อจะไปยังป้อมที่ทหารของเธอรออยู่ แต่เฟรย่ากลับตามไปด้วย ทำเอาอาลีที่ไม่มีเงินและอุปกรณ์เดินทางไม่สามารถปฏิเสธได้ ในขณะที่เฟรย่าที่ไม่มีเงินเช่นกัน เธอจึงเดินไปพนันกับพ่อค้าในการเล่นเกมกระดานฮันวาน เกมกระดานของทะเลทราย ถ้าเธอชนะอีกฝ่ายจะต้องมอบเงินทั้งหมดให้ แต่ถ้าเธอพ่ายแพ้จะยอมให้ทำอะไรก็ได้หนึ่งคืนพ่อค้าตอบรับทันทีเพราะมั่นใจว่าสามารถชนะเฟรย่าที่ไม่เคยเล่นมาก่อนได้ ผลก็คือด้วยสัพพัญญูความรู้แจ้งถึงสรรพสิ่ง ของเหล่าเทพจึงทำให้เฟรย่าสามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดาย ในระหว่างเดินทางพวกเฟรย่าได้แวะพักที่โอเอซิส เธอได้ชวนอาลีอาบน้ำและพูดคุยกัน ทำเอาอาลีได้เปิดเผยถึงความไม่มั่นใจของตนในการเป็นราชาและนำพาผู้คน เธอจึงกลัวความล้มเหลวเฟรย่าจึงบอกให้อาลีมีความเชื่อมั่นและความพยายาม เพราะถึงจะพ่ายแพ้หรือล้มเหลวแต่เหล่าทวยเทพชอบผู้ที่มีความมุ่งมั่น ทำเอาอาลีที่จ้องมองไปยังเฟรย่าท่ามกลางแสงจันทร์ถึงกับรับรู้ถึงความงดงามจนต้องรีบกระโดดลงไปในน้ำเพื่อปฏิเสธความรู้สึกของตนทันที เพราะเธอที่เลือกจะเป็นราชาไม่สามารถมีความรู้สึกอย่างเด็กสาวได้ เธอมีหน้าที่ในการกำเนิดบุตรเพื่อส่งต่อไปยังราชารุ่นต่อไป วันต่อมาเมื่อไปถึงป้อมกลับพบว่าทหารในป้อมได้ตายหมดสร้างความผิดหวังให้กับอาลี แถมทหารของวาซาที่บุกโจมตียังทิ้งข้อความจะบุกโจมตีเมืองต่อไปคือริออสอีกด้วย เพื่อล่อให้เจ้าชายอารัมยอมปรากฏตัวออกมา เฟรย่าจึงให้ออตต้ารีบพาเธอกลับไปริออสทันที โดยให้อันเลนในฐานะรถศึกของเทพธิดาแบกอาลีกลับไปด้วย แม้อันเลนจะไม่เต็มใจ แต่พอไปถึงเมืองริออสกลับพบว่า ทหารของวาซ่าและนักผจญภัยของเทพเรเซฟ เทพแห่งโรคระบาด ได้บุกฆ่าคนมากมายในริออสแล้ว ได้สังหารยังทาสที่เฟรย่าได้ปลดปล่อยและถือเป็นสมบัติของเธอด้วย เฟรย่าจึงใช้พลังเสน่ห์ของเทพทำให้ทหารของวาซ่ากับนักผจญภัยของเทพเรเซฟหลงไหลและฆ่าตัวตายด้วยความภักดี จึงเป็นครั้งแรกที่ทำให้อาลีได้เห็นถึงพลังเสน่ห์ที่แท้จริงของเทพแห่งความงามและได้ทราบว่าที่ผ่านมาเธอไม่เคยใช้พลังนี้เลย อาลีและทุกคนเพียงแต่หลงไหลในตัวตนและความงดงามของเฟรย่าต่างหากอาลีได้มาหาเฟรย่าเพื่อขอให้เธอช่วยเหลือชาซาจัดการวาซ่า โดยอาลีจะยอมเป็นทาสของเฟรย่า แต่เฟรย่ากลับปฏิเสธพร้อมทั้งบอกอาลีว่า อย่าเสนอตัวแต่จงแย่งชิงเอาไป ทั้งยังบอกว่าราชันต้องเดินพันกับชัยชนะ เฟรย่าจึงให้อาลีมาประลองหมากกระดานฮันวานกัน ถ้าอาลีชนะจะยอมให้พวกออตตาช่วย แต่ถ้าแพ้เธอจะพาอาลีกลับไปโดยไม่สนใจอะไร อาลีจึงประลองหมากกับเฟรย่าแม้จะทราบว่าอาจต้องพ่ายแพ้แต่ก็ยังมีความหวัง อาลีที่เล่นเกมกระดานฮันวานกับเฟรย่ากับโดนเฟรย่ารุกไล่จนแทบจะพ่ายแพ้ แต่เธอที่ไม่ยินยอมไม่อยากจะแสดงถึงความสมเพชของเธอต่อหน้าเฟรย่าจึงวางหมากต่อไปในตำแหน่งที่คาดไม่ถึง เพื่อรอคอยให้เฟรย่าปิดเกม แต่เฟรย่ากลับบอกหมากที่เหลือถึงเส้นทางที่จะทำให้อาลีชนะ ทั้งยังบอกว่าราชาไม่จำเป็นต้องเบิกทางทุกอย่างด้วยตัวเองหรอก ทั้งยังให้พวกออตต้าช่วยเหลืออาลีจนกว่าจะชนะ เฮดีน นักผจญภัยเลเวลหกบุยเอลที่เป็นนักวางแผนได้วางแผนให้อาลีคือจะใช้นักผจญภัยทั้งแปด คนรับมือกับทหารทั้ง แปดหมื่น ของวาซ่าเริ่มด้วยการให้พวกสี่พี่น้องกัลลิเวอร์ นักผจญภัยเลเวลห้า ทารุม กับเฮกนี่ นักผจญภัยเลเวลหก ดาร์กเอล ไล่ต้อนทหารกลุ่มแรกเข้ามาในเมืองริออสแล้วให้อาลีพาออตตาและคนอื่นๆไปจัดการ เพื่อจัดฉากสร้างภาพเจ้าชายอารัมให้กลายเป็นวีรบุรุษ แล้วให้อาลีได้เรียกร้องกองทัพของชาซาที่กระจัดกระจายอยู่มารวมกันที่ริออสเพื่อต่อสู้กับวาซาซึ่งอาลีก็เรียกร้องให้เหล่าพ่อค้าในเมืองส่งข่าวของเธอไปตามที่ต่างๆได้สำเร็จในยามค่ำคืนก่อนศึกตัดสิน อาลีได้ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเธอมีเพียงแต่อเลนที่ไม่อยู่ด้วย อาลีจึงไปหาอเลนตามลำพังเพื่อขอบคุณเขาและขอโทษที่เคยต่อว่าเฟรย่า อาลียังบอกอิจฉาพวกอเลนที่สามารถทำอะไรได้ตามใจต้องการที่ติดตามยังเฟรย่า อันเลนจึงบอกไปว่าแค่ประเทศก็ละทิ้งไปสิตนยังเคยละทิ้งน้องสาวเพื่อติดตามเฟรย่าเลยพออาลีจากไปเฟรย่าที่แอบฟังอยู่จึงบอกว่าจริงๆอันเลนยังเป็นห่วงน้องสาวอยู่ใช่ไหมแต่อันเลนกลับปฏิเสธเสียงแข็ง เฟรย่าเข้าไปในห้องนอนของอาลีในยามค่ำคืนแล้วได้มอบรางวัลให้กับอาลีถึงค่ำคืนแห่งความรักดอกจันบ๊อบแมนที่คิดจะเข้าไปร่วมด้วยกับโดนออตต้าจับไปฝึกจนกลายเป็นพวกบ้ากล้ามแทน ก่อนที่รุ่งเช้าเมื่อกองทัพของวาซามุ่งหน้ามาเฮดีนจึงใช้เวทมนต์โจมตีกองทัพจำนวน หนึ่งหมื่น คนส่วนเฮกนี่ก็ใช้วิชาดาบฟาดฟันใส่กองทัพทั้ง หนึ่งหมื่น คนสี่พี่น้องกันลิเวอร์ก็ได้ปิดล้อมกองทัพ สองหมื่น คนและจัดการเสียด้านอันเลนที่บุกเข้าไปในกองทัพก็เจอกับซีลหัวหน้านักผจญภัยของเทพเรเซฟซีลที่สู้อันเลนไม่ได้จึงร่ายคำสาปให้อันเลนเห็นถึงสิ่งที่รักที่สุดเพื่อหาโอกาสลอบสังหาร แต่อันเลนที่เห็นทุกคนเป็นน้องสาวตนจึงรู้สึกหงุดหงิดจนคลั่งสังหารทุกคนจนหมดสิ้นด้านเทพเรเซฟที่ทราบว่าซิลตายจึงใช้ไพ่ตายด้วยการปล่อยบาซิลิวก็โดนดาบของออตต้าฟันตายอย่างง่ายดาย จึงทำให้เทพเรเซฟต้องรีบหนีไปในขณะที่กองทัพวาซ่าต่างยอมแพ้เมื่อจบสงครามอาลีเกิดลังเลที่จะติดตามเฟรย่าไปหรือไม่กับโดนเฟรย่าปฏิเสธก่อนจากไปเพราะเฟรย่าชื่นชอบอาลีในยามที่เปล่งประกายของราชัน ถ้าติดตามเธอมาสุดท้ายก็จะเป็นเพียงเด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น อาลีในภายหลังได้ปกครองชาซาจึงได้รับการยอมรับเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่แห่งท้องทะเลทราย ส่วนเฟรย่าที่กลับไปโอราริโอกับเศร้าสร้อยที่ไม่สามารถหาโอทูของเธอได้ ก่อนได้พบยังเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีจิตวิญญาณสีขาวใสราวกับหิมะที่น่าหลงไหล แม้ดวงวิญญาณจะยังมีขนาดเล็กอยู่ แต่ก็ทำให้เธอหลงรักและปรารถนาจะครอบครอง เฟรย่าจึงเลือกที่จะค่อยๆเฝ้ามองดูเขาอย่างช้าๆก่อนที่เมื่อถึงเวลาจะชิงมาเป็นของตน บทที่สองเด็กทารกที่โดนทอดทิ้ง ไร้เพศและไร้ชื่อได้เจอเทพธิดาเก็บมาและตั้งชื่อให้ว่า ออตตา ออตตาที่ทราบข่าวว่าเจ้าหญิงดาบสามารถพิชิตอุไดออส มอนสเตอร์เร็กของชั้น สามสิบเจ็ด เพียงคนเดียวเมื่อสามเดือนก่อนจนเลื่อนระดับเป็นเลเวลหกได้ เขาจึงคิดที่จะไปจัดการกับมันที่เกิดใหม่จึงของลาหยุดเฟรย่าก็อนุญาตในระหว่างทางเขาไปพบยังอันเลนเฮกนี่และสี่พี่น้องกาลิเวอร์มาท้าสู้เพื่อต้องการช่วงชิงตำแหน่งของออตตา แต่ออตต้าที่เหนือกว่าทุกคนกับยังคงที่จะไม่หยุดยั้งอยู่แค่นี้ เพราะในอดีตสมัยเด็กเขาเคยพ่ายแพ้ให้กับมิอา เจ้าของร้านนายหญิงแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่ออกไปจากแฟมิเลียแต่ในระหว่างต่อสู้กัน เฮดินได้มาหยุดทุกคนไว้ตามคำสั่งของเฟรย่าจึงทำให้การต่อสู้ยุติลงเมื่อออตต้าไปพบถึงอุไดออสได้เข้าต่อสู้กับมันเพียงคนเดียว เขาสามารถรับการโจมตีและรับมือเหล่าทหารกระดูกได้อย่างง่ายดาย จนกระทั่งอุไดออสได้ใช้ดาบดำที่เขาต้องการออกมาโจมตี ออตต้ายังคงรับได้ถึงการโจมตีอันรุนแรงนี้ แม้จะทำให้เขาบาดเจ็บหนักก็ตาม ทำให้ออตต้าคิดถึงความพ่ายแพ้ให้กับนักผจญภัยของซูสที่เลเวลแปด และนักผจญภัยของเฮราที่เลเวลเก้าที่เคยมอบความอัปยศให้กับเฟรย่าก่อนที่จะเสียชีวิตไปในภารกิจมังกรดำขึ้นมา ตอนออตต้าเลเวลห้า ออตต้าจึงใช้เวทฮิลดิสวินีกลายร่างเป็นหมูป่าจัดการอุไดออสได้ หลังการต่อสู้จึงพบพวกอันเลนเฝ้าดูอยู่และยังกล่าวท้าทายเขา ออตต้าจึงกล่าวกับพวกอันเลนว่า อย่ายึดติดกับตนเลย พอออตต้ากลับมาหาเฟรย่าเธอจึงถามว่าได้อะไรกลับมาบ้าง ออตต้าจึงตอบไปว่า ได้เห็นถึงความอ่อนแอของตนเองที่ยังห่างจากจุดสุดยอดที่ต้องไปถึงครับ เฟรย่าที่หัวเราะและถามออกไปว่ายังได้อะไรอีก ออตต้าจึงนำดาบที่ตีขึ้นมาจากดาบเหล็กดำที่ drop จากอุไดออสให้เฟรย่าดูพร้อมทั้งขอให้ตั้งชื่อให้ เฟรย่าจึงตั้งชื่อว่า ดาบขุนศึกนินการ บทที่สามอันเลนที่สูญเสียพ่อแม่ต้องดูแลน้องสาวที่ไม่ได้เรื่อง เขามักจะหงุดหงิดและไม่พอใจยังน้องสาวที่เป็นตัวถ่วงและชอบร้องไห้อยู่เสมอ แต่ก็ไม่สามารถทอดทิ้งได้จนกระทั่งได้พบเทพธิดาจึงยื่นมือออกไปหาทันทีสี่ พี่น้องกาลิเวอร์ที่เป็นช่างทำเครื่องประดับฝีมือดีได้พบกับเทพธิดาขอให้ทำเครื่องประดับให้สี่พี่น้องจึงยินดีและมีความสุขจนเมื่อถึงวันที่เทพธิดาจะมาเอาเครื่องประดับทั้งสี่ กับได้พบดวอฟที่เป็นนายของตนเองได้บอกจะให้อิสระ เพราะได้เรือนร่างของเทพธิดาเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนแล้ว ทำให้สี่พี่น้องโกรธแค้นจึงสังหารดวอฟเสีย เทพธิดาที่ปรากฏกายอีกครั้งบอกสิ่งที่เธอต้องการไม่ใช่เครื่องประดับแต่คือทั้งสี่ต่างหากทำให้ทั้งสี่ติดตามเทพธิดา
เฮกนี่ที่เป็นราชาของดาร์กเอลฟ์ต้องนำทัพต่อสู้กับเฮดินราชาของไวท์เอลฟ์อย่างช่วยไม่ได้ เขาที่รู้สึกอ่อนด้อยที่ต่ำกว่าและอยากสังหารเฮดินที่สมเป็นราชาของอีกฝ่าย ก่อนที่จะได้พบเทพธิดาในความฝัน ด้านเฮดินที่อยากหยุดสงครามแต่ทางดาร์กเอลฟ์ไม่ยินยอมจึงต้องต่อสู้เพื่อปกป้องอาณาจักรราวกับเป็นทาสด้วยความเบื่อหน่าย เขาอยากที่จะได้รับการปลดปล่อยจากหน้าที่ก่อนที่จะได้พบเทพธิดาในความฝัน ทั้งดาร์กเอลฟ์และไวท์เอลฟ์ต่างได้รับการปลุกระดมจนสุดท้ายเกิดสงครามขึ้น เฮกนี่กับเฮดินต่อสู้กันจนกระทั่งทั่วสนามรบเหลืออยู่แค่เพียงสองคนทำให้อาณาจักรเอลฟ์ทั้งสองล่มสลายลงแล้วเทพธิดาจึงได้ปรากฏตัวอีกครั้งพร้อมทั้งทำความต้องการของทั้งสองที่เป็นจริงคือปลดปล่อยทั้งสองจากตำแหน่งราชาจึงทำให้เฮกนี่และเฮดินติดตามยังเทพธิดา ที่ย่านโรงงานอุตสาหกรรมเด็กสาวคนหนึ่งได้พบเทพธิดาเธอได้ขอเป็นเทพธิดาซึ่งเทพธิดาก็ตอบตกลงโดยขอแลกกับชื่อของเธอคือซิน เฮลุน คนสนิทของเทพธิดาที่ต้องรับหน้าที่ชิมอาหารให้กับเด็กสาวด้วยความหนักใจก่อนที่จะเสร็จแล้วจึงเอาอาหารใส่กล่องให้กับซินได้เอาไปมอบให้กับเด็กหนุ่มที่เธอชอบ